โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จักรพันธ์ อินทัททัสโน และเจ้าหน้าที่จากธุดงคสถานล้านนาเป็นวิทยากรในการอบรม ภายใต้แนวคิด ความสะอาด ความมีระเบียบ การทำทาน รักษาศีล สมาธิ และ 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ซึ่งกิจกรรมนี้มุ่งเน้นการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดี และการนำไปประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โดยเน้นความสะอาด ความมีระเบียบ ความสุภาพนอบน้อม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลผู้ป่วยให้มีความสุข ในกิจกรรมอบรม นักศึกษาผู้ช่วยพยาบาล ได้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมฟังธรรม เกี่ยวกับการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาเบื้องต้น อบายมุข6 นรกและสวรรค์ โทษของยาเสพติด กิจกรรมนั่งสมาธิ ซึ่งได้เรียนรู้ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ กิจกรรมล้างห้องน้ำ เรียนรู้วิธีการล้างห้องน้ำที่ถูกต้องและสะอาด กิจกรรมปอกและจัดผลไม้ให้ผู้ป่วย ให้สะอาดและถูกสุขอนามัย กิจกรรมการรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามแบบวัฒนธรรมชาวพุทธ กิจกรรมปัดกวาดเช็ดถู และกิจกรรมล้างจานทำความสะอาด พร้อมทั้งแยกประเภทเศษอาหารอย่างถูกต้อง ซึ่งการอบรมครั้งนี้ช่วยให้นักศึกษาได้รับทั้งความรู้ทักษะและทัศนคติที่ดี เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้นักศึกษาเข้าใจคุณค่าของความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานแห่งชีวิตที่มั่นคง ในการดำเนินตามหลักธรรมในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ